กราบสบายดีพี่น้องสบายดียามสายๆเนาะพี่น้องพบพ่อกับซ่องบ่าวผู้ไทยคือเก่าพี่น้อง
โอ้
หาแต่หาก็มาแต่หาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดซัมมะปีพี่น้องแกงเสร็จเรียบร้อยพี่น้องมีแต่ท่ากินข้าวอย่างเดียวลูกไส้กำลังกินข้าวพี่น้องให้ว่างๆบ่ยอมกินข้าวอยู่
คนบ่หูคนเอาแต่ใจตัวเอง
พี่น้องที่เฮาหามาวันเสาร์เลยพี่น้องเอ้ย เต็มบ่แม่นเอ็ดซัมมะปีพี่น้องเอ้ยได้บ่หลายปานใดนี่พี่น้องเห็ดผึ้งก็มีเห็ดละโงกก็มีกลับมานี่ก็แห้งพอดี ตอนไปเปียกก็เล็กอยู่พี่น้องเอ้ยกลับมาแห้งคราวเดียวแห้งปูนเนาะพี่น้อง
ถู
ซากการ์ตูนทูหลังจากบ่าวผู้ไทยไปหาเห็ดเพิ่นก็ทูอยู่เป็นมื้อพี่น้องแห้งพอดี นี่พี่น้องเสร็จเรียบร้อยพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆ
ใช่มันดิบ่อยากให้เขากล้องน้ำเด้คนหน่อยนี่คนหน่อยเขากล้องน้ำอยู่ว่าคนหน่อยนี่ฮะ
กิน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 
เขากล้องอยู่ว่าคนหน่อยนี่
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องแกงเห็ดลมมิดมีเห็ดละโงกเห็ดเผิ้งเห็ดเห็ดแดงเห็ดซัมมะปี
สบายดีพี่น้อง
ลูกชายก็อยากกินข้าว
กินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องเอ้ยแกงเฮ็ดบ่าวผู้ไทยขี่ขี่พุ่นล่ะตากคนไปหาพี่น้องเอ้ยฝนตกผู้เช้า
ไปดีอีกรอบพี่น้องแกงเห็ดนำกันพี่น้องเห็ดละโงก
อืมจ้ะ
เห็ดเผิ้งเห็ดซัมมะปีนี่นะพี่น้องเอ้ย
อาหารแบบบ้านๆเฮาอาจสิบ่หรูหราหน้าตาบ่ค่อยดี
กินแบบ
แต่ว่าอร่อย
นี่พี่น้องเมาแล้วตัวนี้อืมผักเลยแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยน้ำกึดๆเลย
อืมกำลังบอก
ลูกชายจะเอาบ่
กินรสเด็ดนะเขานี่
หึ
อยากกินเขาเหรอเขาจะลูกชายนี่แหละป้อนเขาบ่ยอมกินเหรอมันน่าอยากกินกระเม็ดค่ะ
มันก็แซ่บบ่
เฮ้ยงกหลาย
วันบ่อยากแซ่บ
ไม่ต้องบ้านเฮ็ดน้อยเดียวเฮ็ดบ่หลายก็ไม่ค่ะ
อืม
แนมแน่แนมข่อยแน่อีพ่อเอ้ย
อืมมันแซ่บเขาใช่พี่น้องเอ้ยยัดใส่ยัดใส่
ตกเอาเออ
ติดคอใช่เด้อ
เฮ็ดผึ่ง อืม
เป็นยังฮ้อน
เดี๋ยวเพิ่งข้ามถึงตาสวดอืมอืม
อ๋อคือเขาลายใช่แบบเนี้ยมันจะข้าวพ่อเป็นเจ้าเม็ดเนาะ
ไป เบิ้งอะฮะอืม
อยากกินข้าวเหนียวน้ำแล้วสงสารกับพี่น้องเพิ่นบ่มีแก้วก็อยากกินข้าวเหนียว
เดี๋ยวยังบ่ปงอยู่หั่น
บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องเอ้ยเปิดฮ้อนบรรยากาศฝนตกลิ้นเมื่อคืนมันลิ้นหรอกแห้งเนาะ
หืม
อืม
เอาลูกว้าว้า
เป็นยังไงเห็ดละโงกดอกนะ
อืมก็สิมีหลายคนที่อยากกินคือเฮาแต่เฮาบ่ได้กินเนาะเนาะ
ได้กินที่กันแล้วไปสิบ่ได้กินได้กินทุกคน
อืมต่างประเทศบ่มีดอกเฮ็ดอันนี้สิมีอยู่บ่
มีคือกัน
ผัดกระป๋องเงินหาพอจ้ะ
ยังลูกยายพ่อมาให้กินข้าวนะกินโลดก็ได้จะคาคอปลาตัวกินกินดีๆกินดีๆกินข้าว
อืมไปเจียงข้าง
บ่
อืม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 ยังลูกอะอืมได้จ้ะแล้วเก่าห้ามนะลูกมันใช้ลูกได้เบิ่งแม่เบิ่ง
หมดแล้ว
ตกอะตกอะลูกตกอะอืม
ยังเป็นยัง
แซ่บ
อื้อๆอยู่นะพี่น้องอยากเป็นยังเด้
มาพ่อเหรอหึ
มา มา
มาหาพ่อลูกไปลุก
มามา
หาพ่อเอ้ย
มาไปเขาบ่อยู่ข้างนอกอันนี้พอ
อยากหาแม่แล้ว
อืม
มามามา
ไปมาไปมาอยู่ว้ายคนขี้ดื้อนี่ลูกชายกับพี่น้องนะเดี๋ยวพ่อนาทีหืมเรื่องแม่มันไก่ติดเขาเนาะ
อืม
จบไป
เรือตกที่เขาเงินพอเรือตกที่เขา
เราน้ำมันบอก
เอาไปเถอะให้ปวกกินได้ไหมอืมเขาจะง่ายมัน
จะมามากบ่
มากเพิ่นแล้วแม่ฮะอืมเติมหมอไหมพี่น้องเอ้ยเติมหมอไป
ขอโทษด้วยพี่น้องนะ
ที่โจกแล้วนะ
บ่ได้ขอโทษพี่น้องเอาลงก่อนบ่ได้ละอืมหมดเลยบัดพี่น้องเอ้ยกินให้หมดแล้วนะคาบเดียว
เอานั่งลงนั่งลงกันก่อน
มันจะมีเห็ดคมใจอยู่ไหนแต่อยู่ในไทยจะกินจะกินเยอะ
นี่ เอาให้มันร้องเหรอ คุณจะให้มันกิน
มาแล้วจะอยู่ในไทย
ให้ตกตาบดอกให้ดอกมันแข็งนี่อืม
กินแล้วนะ
อืมอืมไหวแล้วแล้วเขาเจอเขาขาวมาแล้วไปเขาแล้ว บอกผมพ่อแม่ว่าว่าอืมนะนำมาเลย ข้างกินด้วยไม่กินไม่อยาก
อืม
ไม่อยากคนน่ะคนแปดเดือนเนี่ยก็เปลี่ยนอาหารแล้วเนาะ
แม่นกินแต่ซีซีแลกอยู่
กินแต่ที่แรกอย่างเดียว
บ่อยากติคือนี่ล่ะมันเทื่อมอยู่กินข้าวน้ำหม้อลูกชายกินข้าวน้ำพี่น้องเอ้ยเอิ่มเทื่อมอยู่ผู้ว่าเทื่อมอยู่กินข้าวเหนียว
จ้ะ
ตายยำตื้อตัวไอ้ว่าไอ้
แถวบ่มีอ่ะ
แกบ่มีจักเทื่อแขบ่โป่งพี่น้องเอ้ยแปดเดือนยังบ่โป่งอยู่แขวอะปานจะกินข้าวเหนียวนำพ่อนำแม่ฮู้ว่าลีลอนี่ ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้จะลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี.